กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ เรื่องวันอาสาฬหบูชา ความหมายของวันอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ประกอบด้วยคำสองคำคือ อาสาฬหะ คือเดือนแปดทางจันทรคติ กับคำว่าบูชา คือการบูชา เมื่อรวมกันจึงแปลว่าการบูชาในเดือนแปด หรือการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือนแปด หรือเรียกให้เต็มว่า อาสาฬหบูรณมีบูชา คือ 1 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา 2 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศศาสนา 3 เป็นวันที่เกิดอริยสงฆ์ครั้งแรกคือ การที่ท่านโกณฑัญญะรู้แจ้งเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน จัดเป็นอริยสงฆ์บุคคลท่านแรกในอริยสงฆ์ 4 เป็นวันที่เกิดพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาคือ การที่ท่านโกณฑัญญะขอบรรพชา และได้บวชเป็นพระภิกษุ หลังจากฟังปฐมเทศนาและบรรลุธรรมแล้ว 5 เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงได้ปฐมสาวกคือ การที่ท่านโกณฑัญญะนั้น ได้บรรลุธรรมและบวชเป็นพระภิกษุ จึงเป็นสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้า เมื่อเปรียบกับวันสำคัญอื่นๆในพระพุทธศาสนา บางทีเรียกวันอาสาฬหบูชานี้ว่า วันพระสงฆ์ คือวันที่เริ่มเกิดมีพระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปด เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือ เทศกันแรกมีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ในปีแรกที่ทรงตรัสรู้ เพราะผลของพระธรรมเทศนากันนี้ เป็นเหตุให้ท่านโกณฑัญญะ ในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ธรรมจักษุ ดวงตาเห็นธรรมคือ ปัญญา รู้เห็นความจริงว่า สิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหลายล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์ เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรก ของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในเมื่อวันนี้ของทุกๆปีเวียนมาถึง พุทธศาสนิกชน จึงนิยมทำการบูชาเป็นพิเศษ เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้วนั้น ชมพูทวีปในสมัยโบราณ กำลังย่างเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองเฟื่องฟูทุกด้าน และมีคนหลายประเภท ทั้งชนผู้มั่งคั่งร่ำรวย นักบวชที่พัฒนาความเชื่อ และข้อปฏิบัติทางศาสนา เพื่อให้ผู้ร่ำรวยได้ประกอบพิธีกรรมแก่ตนเต็มที่ ผู้เบื่อหน่ายชีวิตที่วนเวียนในอำนาจ และโภคทรัพย์ที่สมบูรณ์ หรือบางพวก ก็แสวงหาคำตอบที่เป็นทางรอดพ้นด้วยการคิดปรัชญาต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องที่เหลือวิสัย และไม่อาจพิสูจน์ได้บ้าง พระพุทธเจ้า จึงทรงอุบัติในสภาพเช่นนี้ และดำเนินชีพเช่นนี้ด้วย แต่เมื่อทรงพบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นขาดแก่นสาร ไม่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น จึงทรงคิดหาวิธีแก้ไขด้วยการทดลองต่างๆ โดยละทิ้งราชสมบัติ แล้วออกผนวช บำเพ็ญตนนานถึง6 ปี ก็ไม่อาจพบทางแก้ไขได้ ต่อมาจึงได้ค้นพบมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง เมื่อทรงปฏิบัติตามมรรคนี้ก็ได้ค้นพบสัจธรรม ที่นำคุณค่าแท้จริงมาสู่ชีวิต อันเรียกว่า อริยสัจสี่ประการ ในวันเพ็ญเดือน6ก่อนพุทธศก 44 ปีที่เรียกว่า การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จากนั้นทรงงานประกาศศาสนา โดยทรงดำริหาทางที่ได้ผลดีและรวดเร็วคือ เริ่มสอนแก่ผู้มีพื้นฐานภูมิปัญญาดี ที่รู้แจ้งคำสอนได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำไปชี้แจงอธิบายให้ผู้อื่นเข้ามาได้อย่างกว้างขวาง จึงมุ่งไปพบนักบวช5 รูป คือเบญจวัคคีย์ และได้แสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกในวันเพ็ญเดือน 8 ใจความสำคัญของปฐมเทศนา ในการแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้า ทรงแสดงหลักธรรมสำคัญสองประการคือ ประการที่หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง และสอง คืออริยสัจสี่ มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางกลาง ถูกต้องและเหมาะสม ที่จะได้บรรลุถึงจุดหมายได้ มิใช่การดำเนินชีวิตที่เอียงสุดสองอย่าง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งคือ 1. การหมกมุ่นในทางสุขกาย มัวเมาในรูป รส กลิ่น เสียง รวมความเรียกว่า เป็นการหลงเพลิดเพลินหมกมุ่นในกามสุข และ 2. การสร้างความลำบากแก่ตน ดำเนินชีวิตอย่างเลื่อนลอยเช่น บำเพ็ญตบะการทรมานตน คอยพึ่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การดำเนินชีวิตแบบที่ก่อความทุกข์ให้ตน เหนื่อยแรงกาย เหนื่อยแรงสมอง และเหนื่อยแรงความคิด ดังนั้น เพื่อละเว้นห่างจากการปฏิบัติทางสุขเหล่านี้ ต้องใช้ทางสายกลาง ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา โดยมีหลักปฏิบัติเป็นองค์ประกอบ8ประการเรียกว่า มรรคมีองค์8อันได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ คือการเห็นชอบ คือรู้เข้าใจถูกต้อง เห็นตามที่เป็นจริง 2. สัมมาสังกัปปะ คือการดำริชอบ คือคิดสุจริต ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงาม 3. สัมมาวาจา คือการเจรจาชอบ คือกล่าวคำสุจริต 4. สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ คือทำการที่สุจริต 5. สัมมาอาชีวะ คืออาชีพชอบ คือประกอบสัมมาอาชีพ หรือทำอาชีพที่สุจริต 6. สัมมาวายามะ คือความพยายามชอบ คือเพียรละชั่วบำเพ็ญดี 7. สัมมาสติ คือการระลึกชอบ คือทำการด้วยจิตสำนึกเสมอ ไม่เผลอพลาด และ 8. สัมมาสมาธิ คือการตั้งจิตมั่นชอบ คือคุมจิตใจให้แน่วแน่ มั่นคง ไม่ฟุ้งซ่าน และ 2. อริยสัจสี่ อริยสัจสี่แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของอริยะ ซึ่งคือบุคคลที่ห่างไกลจากกิเลสอันได้แก่ 1. ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ บุคคลต้องกำหนดรู้ให้เท่าทันตามความเป็นจริง ว่ามันคืออะไร ต้องยอมรับรู้กล้าสู้ปัญหา 2. สมุทัย ได้แก่เหตุเกิดแห่งความทุกข์ หรือสาเหตุของปัญหา ตัวการสำคัญของทุกข์ คือตัณหาหรือเส้นเชือกแห่งความยาก ซึ่งสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นๆ 3. นิโรธ ได้แก่ความดับทุกข์ เริ่มด้วยชีวิตอิสระ อยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิต ดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญา และ 4. มรรค ได้แก่กระบวนวิธีแห่งการแก้ปัญหา อันได้แก่มรรคมีองค์8ประการดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ผลจากการแสดงปฐมเทศนา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแล้ว ปรากฏว่าโกณฑัญญะ ผู้เป็นหัวหน้าเบญจวัคคีย์ ได้เกิดเข้าใจธรรมเรียกว่า เกิดดวงตาแห่งธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน จึงขอทูลบรรพชาและถือเป็นพระภิกษุสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา มีชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ กิจกรรมที่ทำในวันอาสาฬหบูชา ชาวพุทธในประเทศไทยและทั่วโลก นิยมทำบุญในวันอาสาฬหบูชาดังนี้ 1. ตักบาตรในตอนเช้าและเวียนเทียนในตอนเย็น ซึ่งการเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชามีประโยชน์มากเช่น เป็นการระลึกถึงวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา 2. เป็นการชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ 3. เป็นการเสริมสร้างศีลธรรมและจริยธรรม 4. เป็นการส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะ นอกจากการเวียนเทียนแล้ว สิ่งที่เรานิยมทำในวันอาสาฬหบูชาคือ ฟังพระธรรมเทศนา ถวายสังฆทาน และการปฏิบัติธรรม ดังนั้นในวันนี้ จึงถือว่าพุทธศาสนิกชน ควรได้รับประโยชน์ที่เป็นสาระสำคัญจากวันอาสาฬหบูชา กล่าวคือ ควรทบทวนระลึกเตือนใจ สำรวจตนว่า ชีวิตเราได้เจริญงอกงามขึ้นด้วยความเป็นอยู่อย่างผู้รู้เท่าทันโลกและชีวิตบ้างแล้วเพียงใด เรายังดำเนินชีวิตอยู่อย่างลุ่มหลงมัวเมา หรือมีจิตใจอิสระปลอดโปร่งผ่องใสบ้างแล้วเพียงใด วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นวันที่ชาวพุทธควรระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า และพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ ละเว้นการทำบาป ทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อบรรลุถึงความสุขที่แท้จริง พุทธปัญญาแชนแนล ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เพื่อให้เป็นมงคลในการเริ่มต้นชีวิตที่ดี เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ขอบพระคุณค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ